อ้าว รอ เจ๊ก มันไม่เจ๊กว่ะ11เหรียญเรา11เหรียญเราจะไปถึงร้านไหม student วันนี้ ฮัลโหล Good morning student แจมเลย
อยู่กับโปรคุณจะ perfect อยู่กับโปรคุณไม่มีเจ็บ อยู่กับโปรโคตรเนียนแล้วคุณจะโคตรเซียนเพียงแค่คุณมาเรียนกับโปร
ไอ้ยา student ว้ายเปอร์เซ็นต์ก็ลุยว่ะวันนี้ว่ะโอ้90กว่าเพว่ะ student แหม่มันใกล้สิ้นปีแล้วเปอร์เซ็นต์มันล่อตาล่อใจว่ะ student ตังยังเท่าไหร่นี่11เหรียญโอ้ยวันนี้ all in แม่งเลยดีกว่าแม่วันนี้ <laughs> เอา student มากันแล้วเหรอโอเคเอา Good morning student ทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่เทรดกับโปรนะ student ก็อยู่กับโปรแบรี่เหมือนเดิม student มาวันนี้ก็อย่างที่เกริ่นไป student วันนี้จะ เอาละทุนน้อยๆสอยล้านกันละ student all in กันไปเลยสัก 3-4 ไม้วันนี้ดูได้จะไปจบที่ตรงไหน 3-4 ไม้ 4 ไม้ติดนี่ปิดไฟนอนเลย student นะเดี๋ยวค่อยไปดูสถานการณ์อีกทีว่าถ้าเราได้3ไม้ติดแล้วถ้ามันตึงเปี้ยตึงเปี้ยอะไรแบบนี้ student เราก็ยอมก็พอแต่ถ้ามันยังโอ้ย bye bye เบเบก็ไปที่4ไม้เลย student โอเคไหมเราจะเอาทุนน้อยสอยล้านกันวันนี้ student ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้โปรด้วยนะ student นะโอเคไหมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโปรสำหรับ student ที่ผ่านไปผ่านมานะอยากจะมาเป็น student ของโปรก็อย่าลืมกดสมัครเทรดที่ใต้ลิงก์ข้างล่างในใต้ description ใต้รายละเอียดข้างล่างนี่แหละ student โอเคไป
คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ใดที่กลัวความสูงโปรด sit down และศึกษาให้ดีก่อนลงทุน และโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนรับชม โอเค thank you student.
มา student มาถึงก็เปิดคู่เงินก่อนมาถึงเปิดคู่เงินเลย เปิดคู่เงินสักประมาณเท่าไหร่ดีวะ student สัก 4-5 คู่นะ4-5 คู่จะไปเปิดมากตาลาย student เดี๋ยวงงหลาไม่รู้แนวตรงนี้ตีไว้ตรงไหนอะไรแบบเนี้ยบางคนนี่ตีแนวไว้โอ้ยไว้ทุกคู่เลยพอเปิดมาปุ๊บอ้าวไอแนวนี้กูตีไว้ยังไงวะอะไรแบบเนี้ย student นะ เรา all in student ไม่พูดพร่ำทำเพลงตรงนี้มันเป็นเทรนย่อยตรงนี้เหมือนเป็นขาขึ้นไปนะ student trend ย่อยแต่ตอนนี้เป็นเหมือน sideway sideway แต่เนี่ยแนวรับของ sideway กรอบเนี้ยอยู่ตรงนี้ student มันยังลงมาไม่ถึงยังมีสิทธิ์ลงมาได้อีกประมาณนี้นะ ประมาณนี้ยังลงมาได้อีกแต่ น่ากดขึ้นเหมือนกันนะ student เดี๋ยวไปแลไปเรื่อยๆตรงนี้เทรนตรงนี้เป็น sideway กรอบ sideway 2กรอบโอ้ช่างมันอันนี้ไปยังแลไม่ถึง โอ้ตรงนี้เทรนขาลงว่ะ student ตรงนี้เทรนขาลงน่าสนใจว่ะ trend line ระยะสั้นได้ไหมตรงนี้ student ฮะอ่อนแรงอ่อนแรงกดลง สักหนึ่งไม้ไหม student ฮะ trend line ระยะสั้นโอ้ยมันไม่ชั่นว่ะ student นะชั่นตรงนี้ไม่ได้ student ไม่ได้ชั่นไม่ได้มันอยู่ในแนวไอ้ trend line ที่เราตีแล้ว แม่อันนี้ลงมาสักแท่งหนึ่งนะ student กดขึ้นได้นะเนี่ยตรงนี้มีสิทธิ์นะนี่ลงแล้ว student ลงแลแท่งนี้ก่อนตรงนี้มีเส้น grid ด้วย student แล ปรับนี่โอ้โหสวยงามว่ะ student โอ้กราฟใช้ได้ว่ะ student โอ้กราฟยากนะนี่ student โอ้กราฟใกล้สิ้นปีแล้วมันยากพันนี้เองเหรอขอเปิดอีกสักครู่วะ <laughs> โอเคไหม student E J มีแล้ว E G มายัง student มีแล้วอันนี้ยัง U C โอ้ย เทน แดงกลืนกิน student trend เป็นขาลงนี่เป็นไง แต่มัน ช่างมันเอ้ยแท่งแดงบักเติบมาแล้ว student แดงบักเติบแดงบักเติบ นี่เส้น grid สีขาวนะ student รอนะเอาละเดี๋ยวมาแลได้หมดแรงไหมหมดแรงไหมโอ้ยแรงซื้อเห็นไหมแรงซื้อมันมีอยู่ student แรงซื้อมันมีลงมาอีกลงมาอีกโอ้ปิดห่างแนวอ่ะ student ปิดห่างแนวเป็นแดงบักเติบ ลงไปอีกลงไปอีก นี่ขึ้นไปไหนอันนี้มันโดนไส้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยแรงแรงแรง student แรงพลาดว่ะตรงนี้มันลงมามันลงแค่โดนเส้น grid ไงแล้วก็ขึ้นไปเลยเรายังไม่มั่นใจ student เพราะว่าพอมันเนื้อมันปิดเปิดตรงนี้ใช่ไหม student พอมันจะขึ้นมันมีไส้ตรงนี้ผลักลงมาอยู่ไงเราไม่มั่นใจนั่นโดนผลักลงมาแล้วโอ้ยโหดโหดไปเปลี่ยน เฮ้ย student น่าสนใจว่ะตรงเนี้ยแดงกลืนกินว่ะ student แดงกลืนกินแล้วก็ trend line ระยะสั้นตรงนี้ student เป็นไงเอาล่ะแล้วก็เทรนหลักตรงนี้ลงด้วย student อ้าวเป็นในทิศทางขาลงตรงนี้มีเส้น grid เอาละ student เอาละ student องค์ประกอบชัดเจนพันนี้ไม่เอาไหวเหรอ student ไม่เอาไหวเหรอมาแตะเส้นนี้ปุ๊บกดลงเลยไม่ต้องรอขึ้นมาแตะขึ้นมาแตะแค่แตะพอขึ้นไปถึงไหมวะขึ้นไปตาขึ้นไปตาโหลงซะก่อนว่ะ student มันไม่หานมาเจอโปรไงเรื่องของเรื่องอ่ะขึ้นไปก่อนตาไม่ขึ้นว่ะ student โอ้ไม่แน่ มาคู่นี้มันมาอ่อนแรงตรงนี้เหรออ่อนแรงตรงแนวแดงกลืนกินตรงนี้ใช่ไหม student อ้าวรอ เจ๊ก มันไม่เจ๊กว่ะเอาแล้วไง student งานงอกแล้วไงไม่เจ๊กว่ะเจ๊กไม่ว่ะเจ๊กไม่ว่ะเอาแล้วไงลุ้นอีกแล้ว student 11 เหรียญเรา11 เหรียญเราจะไปถึงร้านไหม student วันนี้เอาแล้วไงเอาโอ้โหขึ้นสูงว่ะแรงขายมาลูก ขึ้นแรงว่ะเราใช้แนวแดงกลืนกินตรงนี้นะ student แนวแดงกลืนกินตรงนี้โอ้ขึ้นไปสูงวันนี้ เฮ้ยเราได้ลุ้น student อุ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไงแรงขายมาว่ะแรงขายมาว่ะให้มันรู้ไปมั่งให้มันรู้กันว่าที่นี่ใครใหญ่อุ้ยอุ้ยแรงขายแรงขายสู้จนวินาทีสุดท้าย student แรงขายสู้จนวินาทีสุดท้าย Student โอ้ยไม้แรกก็ชวาบชเวฟไปแล้ว student เป็นไงล่ะ student rejection ส่วนเทรนนี่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย student เป็นไง student ไม้เนี่ยของโปรยังไง สุดยอดว่ะ student โอ้โหไม้แรกประเดิมมาก็เสียวแล้วขึ้นไปบักเติบเลยโปรเงียบไปพักหนึ่ง student เงียบไปเลย student กูว่าแพ้ตั้งแต่ไม้แรกโอ้ไม่มีอะไรจะพูดเลยแต่เดี๋ยวอะ student แต่ก็ชนะว่ะ student นะโอ้มันไปโดนแรงขายจากตรงโซนตรงนี้อีกทีหนึ่ง student ลงมามันขึ้นไปแรงเกินไงขึ้นไปแรงมันก็ต้องลงแรงแหละทีเนี้ยเป็นไงล่ะอันนี้ก็เป็นกรอบที่โปรบอกตั้งแต่ทีแรกคือตรงนี้มันเป็นกรอบนะ student เป็นกรอบ sideway ใช่ไหมแล้วตรงนี้โปรอ้างอิงแนวตรงนี้นะ student แนวแดงกินตรงนี้กราฟขึ้นมามีอ่อนแรงสัญญาณอ่อนแรงเขาเรียกอะไรลังเล doji นะลังเล student ขึ้นไปปุ๊บมันไม่ใช่ reject อะตรงนั้นมันคือแบบว่าย่อแล้วก็ขึ้นไปเลยโปรก็เห็นเป็น reject โปรก็กดลงแต่ก็ win ว่ะ student โอ้โหสุดยอดว่ะไม้แรกเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดียวเอาแล้วทุนน้อยไป100 ล้านว่ะ student เฮ้ยเอาละนี่โอ้ยเหิมแล้วไม้แรกเรามาก็เหิมเกริมแล้ว student ไม้แรกเราก็เหิมเกริมแล้วว่ะ ฮะแบบนี้ตายเลยโอ้ IQ เอาที่ไหนจ่ายอะทีเนี้ย โอ้เปอร์เซ็นต์จ่ายดีด้วย student เปอร์เซ็นต์จ่ายดีวันนี้ใครจะอดใจไหววะ student โปรถามหน่อยใช่ไหมไปไม้ต่อไปดีกว่า ตรงนี้ student trend line ระยะสั้นเป็นไงตรงนี้ สั้นไม่ออกว่ะ student ออกไหมโอ้ยถ้าจะขึ้นต้องมาถึงนี่เลยเนาะโอ้ยตรงนี้แท่งแดงใหญ่นี่ว่ะว่ะนี่โดนแรงขายจากปลายซ้ายแท่งแดงใหญ่อยู่นะเนี่ยไม่ทันขานขึ้นว่ะเอาละเอาละ student โปรมีวิธีและโปรมีอะไรและโอเคตรงนี้แท่งแดงนะ student แท่งแดงเดี๋ยวแลดูแท่งนี้นะ student ว่ามันจะลงมาปิดใต้แนวหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าปิดใต้แนวเราก็ตี trend line ระยะสั้นมาไว้ตรงนี้อย่างนี้ตอนนี้ไส้สูงสุดอยู่ตรงนี้นะ student โอเคโอเค เราอ้างอิงแท่งแดงใหญ่นี้นะ student นี่ปั๊บมาใหม่อ้าวหมดเวลาแล้ว student เอาไหมโอ้ยเนี่ยมันมีแรงขายจริงๆนะ student มันปิดจรรยาบรรณว่ะไม่เอาว่ะ student แต่ปล่อยผ่านเราปล่อยผ่านได้ student ถ้ามันเสี่ยงเกินเราปล่อยผ่านได้เสี่ยงไปเสี่ยงไปไม่เอาไม่เอาไม่เอาแหม student อย่าชวนโปรทำพันเนี่ย แดงกลืนกินว่ะ student เอาไหมเอาไหม โปรขอเถอะทำไมนี้นะขอเถอะโปรบอกเลยโปรขอ แดงกลืนกินว่ะ student ขึ้นมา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 ที่บนแนวเลย ขึ้นมาถึงบนแนวปิ้มหนึ่งโปรก็กดเอาเด้ ให้มันรู้ซะมั่งว่าเนี่ยคือแดงกลืนกิน student โอ้ยเส้นกิจ3,000ว่ะ student เอาว่ะเอาว่ะมันตรงเส้นกิจเลยขึ้นไปขึ้นไปขึ้น ขึ้น ขึ้นอีก อีก อีก ขึ้นไปนะ โอ้โหไม่ทันว่ะ student เฮ้ยไม่นั้นแหละไม่นั้นแหละ แหมมาช่วงวิสุดท้าย student ไม่นั้นแหละเดี๋ยวรู้เรื่องเลยเมื่อกี้แต่เดี๋ยวอะโอ้โห student เห็นไหม กดแล้วไม่ทัน ไม่นั้นไป40เหรียญแล้วต่อไปเนี่ย โอ้ย student น่าสนว่ะตรงนี้ยังไม่ถึงแนวว่ะเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอเคตัดเจ๊ก เจ๊กโอเค student ไม้ที่2ของเรามาแล้ว student rejection ตาม trend student rejection ตามเทรนอุ้ยอุ้ย เอาละเทรนย่อยตรงนี้เป็นเทรนขาลงทั้งหมด student ตรงนี้นะเทรนย่อยเป็นขาลงทั้งหมด ลง student นี่ให้มันรู้อย่าลงแรงพอแค่นี้พออยู่ตรงนี้เฉยๆเลยไม่ต้องไปไหนแล้วไม่ต้องลงแรงมันมีแนวขวางอยู่มันมีแนวขวางตรงนี้อยู่นี่นี่นี่มึงอย่าลงมาแรงอันนี้เดี๋ยวมันรับแรงซื้อตรงนี้เอาแล้วไปแล้ว student ไปแล้ว นี่ตาม basic rejection ตามเทรนว่ะ student แต่เราต้องลุ้นก่อน student มันปิดห่างแนวหน่อยโอ้โห student ใสๆว่ะ student ฟังเสียง เสียงสวรรค์ student very good very jam student หน่อยเป็นไง student ไหมเนี่ยของโปรอะยังไง โอ้โห ไม่อยากจะโม้ student นี่ตามที่บอกเลย reaction ตาม trend student ตามเทรนตามเทรนนะนี่ทะลุแนวตรงนี้แนวรับที่เราตีไว้นะตรงนี้กราฟลงมาแท่งแดงทะลุแนวแท่งต่อมาขึ้นไปทดสอบแนวลงมาปิดใต้แนวแท่งต่อมามี reject กดลง student basic student โอ้โห of the best basic of the year basic of the best student เป็น41เหรียญและจากทุน11เหรียญของเราโอ้โหเอาแล้วว่ะ student ได้มา30เหรียญแล้วว่ะ student ได้1,000แล้วว่ะโอ้ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยได้มา1,000แล้วว่ะ สุดยอดว่ะเอาละ41เหรียญไม้ที่3ของเราจะบังเกิดแล้ว student ไม้ที่3โอ้ย ตรงนี้ก็น่าสนว่ะ student นี่ trend line ระยะสั้นโอเคไหม student โอ้สุดยอดเลยว่ะเนี่ย trend line ระยะสั้น student ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมเอาเลยนะจบงานเลย3ไม้พอแล้วถ้าไม้นี้ได้อะพอแล้ว ไม่ถึงว่ะ student แหม ถึงซะหน่อยมันโดน student ใจเย็นๆ student ใจเย็นๆ student นี่พาโปใจร้อน <laughs> หยอกหยอกหยอก student จูจูจุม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 จุดุดุมอับอับอับเอาละ student เป็นไง นี่ trader เปลี่ยนทุนน้อยเป็นร้อยล้านโอ้โหเป็นร้อยล้านว่ะ student วันนี้เฮ้ย มันไม่พ้นว่ะ student มันไม่พ้นแนวว่ะเฮ้ยถ้าพ้นหมดนี่โปกดลงนะ student โปบอกเลยพ้นว่ะ student พ้นว่ะเอาละเอาละขึ้นมาถึงนี้ขึ้นมากดลงขึ้นมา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 โอ้ยพ้นหมดเลยพ้นหมดเลย student ไปไปไปขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปขึ้นไป กดลงแล้ว student แดงกลืนกิน student แดงกลืนกิน student เทรนขาลงแหละตอนเนี้ยขาลงชัดเจนขาลงพ้นแนวแล้ว student ลุ้นไม้สุดท้ายของเราโอเคไหม student เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะแรงชูแรงชื้อว่ะแรงชูว่ะแรงชื้อ student แรงซื้อสวนว่ะแรงซื้อสวนแรงขายไม่ยอมว่ะบอกกูพ้นแนวมาแล้วเนี่ยกูพ้นแนวมาแล้วมึงจะมาอะไรอีกตรงนี้ student เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ student Hello my friend student สามไม้ติดสวยงามว่ะ student กล้อง80 เหรียญสวยๆ student โอ้ยแดงกลืนกินนี่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย student อ่ะ student ไม่พูดบันทำเพลงไม้เนี้ยของโปรอะยังไง โอ้โหสุดยอด student ตรงนี้เมื่อกี้ตอนลุ้นมันพูดมั่ว student มันไม่เป็นขาลงนะตรงนี้มันเป็น sideway student sideway แต่ตรงเนี้ยที่โปรตีแนวรับไว้ student เห็นไหมช่วงบริเวณนี้ตอนแรกโปรตีตรงนี้ไว้ใช่ไหม student แต่ความจริงคือตีได้ถึงตรงเส้นนี้เลยนะเส้นสุดท้ายแถวเนี้ย student แล้วแท่งแดงใหญ่หรือแรงขายเนี่ยเนื้อเทียนเนี่ยกินหมดทุกแนวเลยใช่ไหม student แสดงว่าเขาชนะแนวรับตรงนี้แล้วแท่งต่อมาเราก็รอสัญญาณกดลงนะก็เราได้รูปแบบแดงกลืนกินแล้วกดลง student เป็นไงล่ะสวยงาม student สามไม้ติดสวยๆอ่ะ student วันนี้เราก็ออกแค่นี้ตอนแรกว่าจะสี่ไม้ดูเวลาเอ้ามันจะ5 ทุ่มแล้ว student พอแล้วนะเราก็จากทุน11 เหรียญวันนี้ student เราก็3ไม้ติดนะ all in เลยวันนี้ student เราได้80 เหรียญจบที่80 เหรียญนะ student ก็ได้มา69 เหรียญกำไร student 69 เหรียญตีเป็นเลขกลมๆ69คูณ30ตอนนี้เอ้าได้ 2,700 นะประมาณเกือบประมาณครึ่งชั่วโมงหน่อยๆประมาณครึ่งชั่วโมง student ทุนน้อยร้อยล้านว่ะ student ทุนน้อยร้อยล้านตอนนี้เอาไปก่อน 2,000 student นะไม่ไหวว่ะ student ตึงว่ะเริ่มตึงแล้ว80 เหรียญพอ student เป็นไง student ลุ้นมันไหมวันเนี้ย นั่นแหละ student แล้วก็จบกันไปใน3ไม้ติดวันนี้ก็พอแล้ว student ก็ปีใหม่ก็ดูแลสุขภาพด้วย student นะมาใหม่กันอีกแล้วอะไรก็ไม่รู้ไมโครโอไมโครอะไรสักอย่างอะไร student นะรักษาตัวด้วย student นะไปไหนก็พกเจลล้างมือพกแมสปิดปากด้วยนะ student โปรเป็นห่วง student ทุกๆคนแหละนะโอเควันนี้ก็อย่าลืมนะ student แชร์ให้เพื่อนๆของ student ดูด้วยนะคนไหนที่ยังไม่เคยดูโปรนะสนับสนุนโปรหน่อย กดแชร์ให้คนนู้นดูถ้าแลแล้วมันร้อย student ถ้ามันร้อยแล้วมันได้ความรู้กดแชร์ใครที่แบบมันอะไรก็คอมเมนต์ให้โปรด้วย student คอมเมนต์กันเข้าใจไหมโอเควันนี้ก็จบไปแล้วเสร็จสิ้นภารกิจของเรา student ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe กดกระดิ่งให้โปรด้วยนะ student ส่วน people ที่ผ่านไปผ่านมาแล้วอยากจะเป็น student ของโปรหรืออยากจะเทรดเหมือนโปรก็อย่าลืมแลที่รายละเอียดใต้คลิปนั้น student มีลิงก์สมัครก็ไปสมัครเติมเงินเทรดได้แต่สำหรับมือใหม่ก็ศึกษาให้ดีก่อนนะ student เพราะมีความเสี่ยงนะครับผมทุกอย่างเลยนะ student ในการเทรดหรือการลงทุนอะไรมีความเสี่ยงหมดเราต้องศึกษาให้ดีก่อนนะ student โอเคไหมถ้าโอเคแล้วก็ please stand บ Thank you student see you again next time. โอ้เวกู student โอ้ย ทุนน้อยร้อยล้านเว้ยวันนี้เว้ยโหสุดยอดเลยว่ะ
เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก Student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันพผลิตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึกๆ Yeah.